สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ องค์โสมประทานกระเช้าเยี่ยมปอ พ่อเสียงสั่นเครือขอบคุณทุกกำลังใจทำให้ต่อสู้เผยยุงกัดนะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่ชั้น เก้า อาคารสมเด็จพระเทพรัตน โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสาวลี พระวรราชาธินัดดามาตุนะครับ มอบหมายให้ผู้แทนพระองค์นำกระเช้าเครื่องหอมมาประทานให้กับปอทฤษฎีสหวงศ์ พระเอกชื่อดังโดยมีนายสงวนและนางพิสมัยสหวงศ์บิดาและมารดาของปอทฤษฎีเป็นตัวแทนรับนะครับ โดยนายสงวนบิดาของพระเอกหนุ่มกล่าวว่าอาการลูกชายดีขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานที่วิกฤตพอสมควรแต่ด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญ การของคุณหมอก็ช่วยให้ปอดีขึ้นในระดับหนึ่ง ส่วนปอรู้สึกตัวหรือยังตนก็ยังไม่ทราบเพราะไม่ได้เข้าไปข้างใน ทราบเท่าที่หมอแจ้งเท่านั้น ความรู้สึกที่ได้รับพระราชทานเครื่องหอมจากพระองค์โสม ครอบครัวของเราถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่พระองค์ท่านได้ประทานมาด้วยความเมตตา รวมถึงขอขอบคุณทุกฝ่าย ทั้งประชาชน แฟนคลับสื่อมวลชนทั้งหลายและองค์กรต่างๆที่ให้กำลังใจให้ความปรารถนาดีและมีแต่สิ่ง ดีๆให้กับพวกเรากราบขอขอบคุณ ทุกท่านพวกเราที่พวกเราก็ดีใจในสิ่งที่เป็นอยู่ในภาพที่เกิดขึ้นนะครับและมีกำลังใจต่อสู้และสภาวะที่เผชิญอยู่นายสงวนกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะครับ นางพิสมัยมารดาเผยสั้นๆว่าตนก็เป็นห่วงอาการของลูกชายอยู่นะครับแต่ก็รู้สึกโล่งใจที่ได้คุณหมอที่ดูแลให้คำปรึกษาดีมากผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากการแถลงข่าวอาการพระเอกดังปอทฤษฎีของคณะแพทย์เสร็จสิ้นลงนางเอกสาว น้ำตาล พิจักขณาวงศารัตนสินนะครับซึ่งเคยร่วมงานกับปอทฤษฎีในละครเรื่อง เรือนริษยาทางช่องสามได้เดินทางมาบริจาคเลือดพร้อมให้สัมภาษณ์ว่า ตอนรู้ข่าวตกใจ เพราะเป็นคนใกล้ตัวเคยร่วมงานกันมาก่อน วันนี้มีโอกาส จึงเดินทางมาบริจาคเลือดเมื่อคืนก็คอยสวดมนต์ให้ตลอดพี่ปอทำความดีมาเยอะอยากให้ความดีเหล่านั้นส่งผลให้สุขภาพเขาแข็งแรง เชื่อว่าคนทั้งประเทศจะเป็นกำลังใจให้พี่ปอและครอบครัวนะครับ มีพี่สาว มีพี่น้องในวงการ ก็ได้ฝากความห่วงใยมากันเยอะแยะมากมายนะครับด้านแหล่งข่าวใกล้ชิดของปอทฤษฎีเผยว่าสำหรับอาการของปอตอนนี้ดีขึ้นนิดๆก็ลุ้นกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้พ่อและแม่ของปอ และพวกเราครอบครัวก็ตัดสินใจกันว่าหลังจากที่ปอหายดีในคราวนี้จะ ก็น่าจะบวชเพราะ จริงๆตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะบวชตั้งแต่ ครั้งที่ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มที่ผ่านมาแต่ก็ยังหาจังหวะเวลาไม่ได้นะครับ แล้วก็มีงานละครที่ต้องถ่ายทำซึ่งก็เพิ่งปิดกล้องไปจะมีเวลาพักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่เรื่องของกำหนดเวลาอะไรต่างๆก็ต้อง ให้ปอหายดีเสียก่อนนะครับ ทั้งนี้แหล่งข่าวคนเดิมยังเปิดเผยอีกว่าเท่าที่จำได้ก่อนหน้าที่ปอจะป่วยหนักได้ไปโดนยุงกัดแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าระยะฟักตัวของโรคนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ถือเป็นความโชคร้ายของปอนะครับที่ติดเชื้อเป็นไข้เลือดออกแล้วกันผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมชุด จุดเยี่ยมผู้ป่วยนะครับโดยมีป้ายให้กำลังใจและสมุดบันทึกเพื่อให้แฟนคลับและคนที่มาเยี่ยมได้เขียนข้อความแสดงความห่วงใยให้กับพระเอกหนุ่มนะครับ